สบายดีป้าลุงเออกะปอมสิไป
สบายดีพี่น้อง
ไปยิงกะปอม
สบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามเช้าพี่น้อง พากันไปซะเลยนี่
ไปยิงกะปอม
โหโธ่
เดี๋ยวตัวหนึ่งแล้ว
ได้ตัวหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พากันออกหาล่ากะปอมพี่น้องเบิ่งไอ้มอด สีมือไผนี่นะ
สิมือเอา
อ้าวเฮ็ดโลดเข่าหัวเลยพี่น้องเอ้ยนี่ หมานบ่พี่น้องเอาหำเอาใส่ถุง
บ่หลุดไปบ่ได้
ฮะบ่รถล็อกบ่ มานำกันสองคนพี่น้องมื้อนี้กับไอ้มอด ถ้าเคยล่าเพิ่นบ่มาจักเทื่อได้อยู่นะฮะมันบ่ได้ล็อกดิอันนั้นนะ เอาเอาออกมานอกโลดทงแยง ตัวแรกแหกมันพี่น้อง พากันญาติกันยิ่งลงได้ในม่วนกันนะ <laughs> โอ้ยเสียดายบ่ได้ถือค่าตั้งกล้องเนาะ หนึ่งตัวพี่น้องเอ้ยฮักก็ออกมาแต่เฮือน ได้บ่ไกลปานใด อันนี้ก็สิเป็นหน้าเจ้สายแดกเนาะ ฮักก็ได้ตัวหนึ่ง ตัวแรกแหกมันพี่น้อง ปอนหัวออกมาแต่โกนมากระทุนพากันแบน เป๊ะเลย ไปพี่น้องไปเลาะไปไอ้มอด ใส่ถุงแยงแล้วก็ล็อกไว้เด้อผูกผูกไว้เด้อ ไป ปาดพี่น้องเอ๋ย ขี่รถมาตั้งแต่ เพื่อนนะก็เห็นกระป๋อมน้อยตัวเดียวพี่น้อง คือว่าล่ะ จนเมื่อยเลี้ยวหาข้อสิเบ็ดเลยข้อสิบิดเลย กับน้องมอดเนี่ย
ตัวเดียว
ถ้าก็เห็นตัวเดียวก็ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอด ภาคบ้านศรีวิไลมาสิเขาห้วยขยองแล้วเนี่ย ยังบ่เห็นเพิ่มเลย โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย สมอึดแท้เนาะ ไอ้มอด สมอึดแท้ ปีนั้นเด้เห็นนะต้นตัวนี้แล้วนี่ต้นจิกตัวนี้ แล่นกันเทิงเขาโกน เขาป่า
เอาเดี๋ยวว่าตัวเดียวเห็นแหละ
ฮอดบ่ได้ อึดอีหลีหลอพี่น้องเอ้ยปีนี้ ปีนี้บ่คือปีกายเด้อ เอาตามต่อพี่น้องตามหาต่อพยายามเลี้ยวหา ค่อยไปเฮาก็ขี่รถบ่ได้ไวเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ปีนี้รู้สึกว่าอึดกว่าแต่เก่าอีหลีหลอ แต่เก่ามาฮอดพี่น่ะโอ้ยมันก็พอได้คล่องพอได้ยิงนั่นแหละ เห็นแล้วพี่น้อง เฮาเห็นเลยพี่น้องบ่แม่นน้องมอดเห็น น้องมอดน้ำเพ็ญได้หามันเด้ หน้าต่อนะดินะ คอแดงพี่น้องเอ้ย เห็นเยอะ มันบีดมันละเอียดมากเอาของมา เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไอ้มอดอ้าว
ปอมน้อย
ความน้อยเขาแดงพี่น้องเอ้ยเอาไว้ได้เสือกเสือกไงมันแลนเลยนะ เอ้าเว้าแล้วว่าท่านได้ขาดความพี่น้อง
ไม่ใช่เลย
ว่าท่านได้ขาดความ ลิฟไปทางไหนละบาทนี่ นั่นนี่แล้วอย่าอย่าอย่าติ้งอย่าติ้งมันมันจะไป นั่นนี่นี่แหละ เห็นตัวน้อยเฮ้ย มัส เปิดหาดู เดี๋ยวหาตัวน้ำ
ไหน
นั่นนะหัวนะ เห็นปะ เห็นบ้องเห็นบ้อง อย่าให้พลาดเด้เมื่อกี้เนี่ยพลาดเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยไปไหนอีกแหละ
นี่
หมดบ่เห็นเลยได้ สงสัยลงแล้ว เขาโกนมาจังหมดเออเดี๋ยวเดี๋ยวลุมนะ ของของของ ฮะ อะไรบ่บ่มั่นใจพี่มืออีกแล้ว เอาไว้ไว้มอดจับเอาตัวไว้ปึ๊บ <laughs> เมื่อกี้เดี๋ยวพลาดพี่น้องเอ้ย คล้องมาได้ก็
จับหัว
คล้องมาได้ก็ หลุดออกแต่บ่วงคล้องเสือกมันไงเสือกบ่วงคล้องนะ หลุดปุ๊ดก็ห้วยแล่นลอยแล้วเนี่ย ไปพี่น้องไปเลาะไปอีกไป เป็นแต่หัวขนาดถ้าก็เห็นกระป๋อม ผัดผัดผัดว่าปล่อยไปน้ำเลยตัวหนึ่ง มาหอนห้วยขยองนะพี่น้องตอนนี้บ้านห้วยขยองล่ะ เห็นแล้วพี่น้อง ไอ้มอดต่อยลงแล้วเมื่อกี้นะใช่มอดมาสู้ดู ฮะอยู่ไส
ใส่ ให้ตกอยู่
เด้น่ะนอนเขาหล่ออยู่นะ
ใส่
นั่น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 อย่าไปในเชิงหนทางนะรถ เด้นะ
โอ้
อ้าวเข้ากันคอคุณ บ่ธรรมดาล้านทรายเนี่ยพี่น้องเอ้ย สามบาท บาทที่สามเป๊ะเลย มาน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  ไปพี่น้องไปเลาะเลาะเลาะ ยาวไปยาวไป ยังบ่เห็นกระป๋อมกาจักโตเลยพี่น้องมือนี่ ปกก็แดงก็จะอึด ตอนนี้เฮาก็ใกล้กำลังสิฮอดว่าบ้านเวิร์นคูนแหละตอนนี้ก็ได้ แต่เก่ามันมาฮอดแถวนี่นะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ซ้ำว่าอัน พอก้อยหนึ่งนะ ปีนี้ซ้ำมาอึดแท้ กระปอมกับตัวน้อย ไปพี่น้องเลาะไปอีก น้องมอสเห็นแล้วพี่น้อง ใช่ครับ ขึ้นสูงแล้ว จัดจัดรถ จอบว่ามันจอบนก <laughs>
เนี่ย
เนี่ยพูนป่ายพูนพูนพูนรีบๆพูนเลยพูนพูนพูน ยอดสุดเลย อ้าวเห็นแวบๆอยู่เทิงพูน มาโธ่พี่น้องเอ้ยขึ้นสูงอีหลี
เห็นเจ้าหมูขากมือ
เอาเห็นแล้วเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวเขายิงซอยน้องมอสกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เห็น
เอายิงตกเลยได้
อืมมันข้างของนี่ก็แจ๊กลงมา
ตุบโหลด
ตูบ
สงสัยฮะ
มันเขาสวง
บัวคืนมันเป็นไปไม่ได้ดอกทุนเอาแข้งปานนี้
ตูบแล้วแม่งมายิงกับแจ๊กจริง
<laughs> ตัวยิงซ้ำก็ตกลงมาพระข้างนะใช่ เดี๋ยวหามันก่อนพี่น้องเอ้ย เจอปอมกาเลยพี่น้อง ตัวใดเนี่ยนะฮอดบ่ได้พี่น้องเอ้ยยิงตกแล้วก็ไปทางไม้อ้ามเห็ดบ่วงเนาะ เอาสิกล้อง ตกใหญ่ๆหนึ่ง ตัวใดนะน้องมอสยิง เฮายิงถึกเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ตาย ว่าแม่นตายแล้วพอแล้วเพราะว่าน้องมอสซ้ำจักไปทางใดหาก็บ่เห็น <laughs> ปอบกาปอบกา <laughs> เอาไอ้มอสหมานบ่หมานบ่หมาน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 ไอ้มอสเอ้ย คล้องเอาเลยฝุ่นพี่น้อง ขอโทษขออภัยสำหรับผู้บ่กินกระป๋อมนะพี่น้องเด้อ
อ๋อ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 ตัวนี้มันสิหลุด
อันนี้อาหารตามฤดูกาลตามธรรมชาติบ้านเฮาก็ต้องกินกระปิดกระป๋อมกินนกกินหนูไปซะแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าว่าผู้ใดบ่กินก็เฮาขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ้านอาหารบ้านเฮาคันบ่ซอกก็บ่มาคันบ่หาก็บ่ได้แม่นบ่ไอ้มอดตัวบักใหญ่เลยผูนมันแล้วอ่ะใส่ถุงใส่ถุงไปพี่น้องไปเลาะไปอีก
มา แกถุง
เนี่ยพี่น้องมานอีกแล้วมานอีกแล้วเอาไอ้มอดเอาระวังระวังไอ้มอดเป็นคนเห็นพี่น้องตัวนี้เบลเลอร์เลยว่าสั้นบักกาพี่น้องบักกาคือเก่ามานแล้วมานแล้วมานแล้วเดี๋ยวหาไอ้มอดเดี๋ยวหาไหนบักกาสองตัวติดเลยพี่น้องมาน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 เฮ้ยหลานชายข่อยเอากระเจี๊ยบมาใครเอาทงเอาครับกาตัวที่สองพี่น้องเอ้ยใครแน่ใครแน่คิดว่าสิบ่เห็นจักตัวเลยได้มือเนี่ยนะเบิ่งเอาสิใครให้นี่ตัวแรกนี่เอาได้สิใครได้บ่นะอ้าวปอนกระทงบัดเนี่ยกลึบกึบกับมาตัวเอ็กคือเอาพาเฮ็ดนะอ้าวเห็นมันเพิ่นดีใจเลยได้มันนะนางรถจะสิเหงานอนน้องมอดพี่น้องเอ้ยมันบ่เห็นกระป๋อมมื้อนี่อึดขนาดฮักก็มันเนี่ยแต่ปากกาสองตัวติด
อืมอืม
ไปพี่น้องไปเลาะไปอีกระวังนะครับอ่านรถเอาทับมันนะเลาะไปอีกพี่น้องเปลี่ยนไปอีกเจ้านะเอาในแม่ข้างนั่นนะมันเบียดมาหาเจ้าเลยนะปอบกาน้อยพี่น้องเอ้ย
บ่ละขาด
หยุด <laughs> จนว่าสิแล่น <laughs> กูดขึ้นแล้วกูดเถิกแล้ว โอ้ย
ได้เลย
หมดเอ้ย เห็นเยอะ เห็นเยอะ หมดขึ้นหลังนะ ตัวเมื่อกี้นี่พี่น้องที่ว่าน้องมอสคล้องนั้น ฮอดบ่ได้พี่น้องเอ้ยมาได้ตัวนี้นี่มาได้ตัวนี้ชดเชย
อืมจำไม่ได้กันกันเนาะ
สิซ้ำกันนี่ไปจังเนาะ
จำกัน
เนาะ ตัวนี้ ได้ยิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เฮาละกั้นใจยันบ่ได้กับพวกแห้ง ต้นไม้มีแต่โกนปุ้ย เลี้ยวมาเห็นสิวงยงอยู่นี่ ทำไมรีบเขาโกนกับเบิดซิดแล้วเฮาเนี่ย โชคดีเพิ่นแล่นกันเทิงกับ พอดีพากันเอามากระทุนแบนเอา
ดีตุก
ได้ซะไปใส่ถุงไว้ครับ มันแล้วพี่น้องมันแล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่งผลงานก่อน นะครับ เบิ่งผลงานดู ได้อยู่บ่
ดี
ปาดพี่น้อง เอาใครมา ปาด <laughs> เสียงท้องห้องพี่น้อง <laughs> เจ็ด ไปจะหิวข้าวหิวน้ำ พูดโพพี่น้อง <laughs> ท้องน้องมอดห้องว่าว่าแม่นเสียงรถใหญ่ เสียงเตด จะจับทางนอกก่อน ตัวปัญหาคาก็มีในตัวน้อยนะ เออมามาเอาถือ
จำไปดอกเห็นน่ะ
หึสีดำนั่นนี่
จำแบบดอกเห็นน่ะแต่น้อยกว่านี้
พลาดบางใดหันพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่บ่ได้
ไอ้บ่
เอามาเอาจกออกมาหมด ปองกาจักตัวสามตัวบ่ให้สี่ตัวหมด
สาม
สามตัว มาอีก กำมาตัวหน่อยตัวน่าตายบ่
เสียชีวิต
อ๋อเด็กก้อยเลยพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ก็ได้ ตัวนั้นก็ออกมา สามตัว ทั้งหมดจักตัว กำคือเอาเนี่ยเด้อ ลองกัดมือ จำไว้เจ้านะคอยเบิดมือจับเลยนี่ เอาครบมือ เบิดบ่
อืม
น้ำอ่าวสามน้ำจ่าจักตัว
น้ำข่อยฮะ
หาบ่
อืม
เบิ่งดูไอ้มอด
อืม
หมานบ่พี่น้องยกขึ้นดูหัน ได้กระปอบกาสามตัวเอ้ยสี่ห้าหักตัวน้อยตัวน้อยสองตัวใหญ่สาม
อืม
ปอบข้าวแดงก็หนึ่งสองสามบ่
สาม สามตัว
ห้ากับสามเป็นแปดตัวพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยจนเมื่อยพี่น้องก็เพื่อสิ ได้ทำ สิพากันเมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ พอได้ก้อยอยู่ ใส่ท้องครับ ปล่อยไปน้ำก็มีบางใดนี่โอ้ยเสียดายพี่น้องเอ้ยปอมอึดเท่าได้แห้งกระเต็ก ลาเลยเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆสุขุสุขคนที่ติดตามพี่น้องเอ้ย พอได้ก้อยอยู่มื้อนี้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี